ถึงเวลาที่ต้องเอ่ยคำร่ำลากันแล้ว การรับใช้ลิเวอร์พูลคือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จที่สุดในอาชีพของผม ผมได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีม เพื่อนร่วมทีมและทุกคนที่สโมสร ครั้งหนึ่งในชีวิตนี่คือประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อมากๆ หลังออกประจนภัยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา 8 ปีเต็ม ที่สุดแล้วโรเบโต ฟิร์มิโนก็ได้เวลารูดม่านปิดฉากกับลิเวอร์พูลเลยครับ อย่างที่ทราบกันว่าบ๊อบบี้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเดอะเรดและเขากำลังจะย้ายออกไปแบบฟรีเอเจนต์หลังจบฤดูกาลนี้ ในฐานะเด็กหงส์ยอมรับตามตรงว่าหลังเห็นข่าวอำลาทีมของบ๊อบบี้ก็อดใจหายไม่ได้ช่วงขณะเดียวกันหลายคำถามผุดขึ้นในหัวฤดูกาลหน้าเราจะไม่ได้เห็นนักเตะยิ้มเก่งฟันขาว ชอบยิงลูกเท่ๆไม่มองประตูแล้วสินะ หลังจากนี้ใครจะดีใจท่าแปลกๆกวนๆให้เดอะค็อปยิ้มตามล่ะลิเวอร์พูลจะไปหา false nine ใจกว้าง ไม่เห็นแก่ตัวและทำเพื่อทีมให้ได้สักครึ่งของบ๊อบบี้จากที่ไหนอีก นี่ขนาดบอกล่วงหน้าให้เตรียมตัวเตรียมใจกันแล้วยังขนาดนี้ นึกภาพเมื่อวันสุดท้ายของฟิมิโนในสีเสื้อลิเวอร์พูลมาถึง เด็กหงส์จะใจหายขนาดไหน แต่เอาล่ะทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา และฟุตบอลก็มีวิถีทางของมันอยู่ ที่จะบอกคือก่อนไปถึงวันนั้น ระหว่างลิเวอร์พูลกับบ๊อบบี้ยังพอมีเวลาให้เก็บเกี่ยวเรื่องราว บันทึกความทรงจำดีๆ ร่วมกันครับสำหรับฟิมิโน่หนึ่งในนั้นคือการทำให้มั่นใจ ว่าเขาจะอำลาสโมสรแห่งนี้ ให้สมกับเป็นโรเบโต ฟิมิโน่ที่เรารู้จักมากที่สุด เรื่องของเรื่องคือหากว่ากันตามสัญญาเป๊ะๆฟิมิโน่จะหมดพันธะกับลิเวอร์พูลศุกร์ที่ 30 มิถุนายน 2023 เท่ากับว่าตามกฎบอสแมนที่เปิดโอกาสให้นักเตะฟรีเอเจนต์สามารถเจรจาตกลงข้อเสนอกับทีมใหม่ ได้อัตโนมัติ 6 เดือนก่อนหมดสัญญา ณ วันนี้ฟิมิโน่ก็สามารถพูดคุยกับทีมอื่นตามกฎบอสแมนได้แล้ว ประเด็นคือฝีเท้าระดับโรเบโต ฟิมิโนบวกกับปัจจุบันในวัย 31 ย่าง 32 เขายังเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อีกสักพัก เชื่อว่าหลังเจ้าตัวประกาศอำลาลิเวอร์พูลบ๊อบบี้เนื้อหอมแน่ๆ ระหว่างนี้เจ้าตัวจะเริ่มตั้งโต๊ะเจรจากับสโมสรในยุโรป หรือเปิดฉากพูดคุยย้ายไปรับค่าเหนื่อยก้อนสุดท้ายกับทีมเงินถุงเงินถังก็ย่อมได้ หากแต่บ๊อบบี้ก็ยังคงเป็นบ๊อบบี้ครับ ผู้ชายคนนี้ยืนกรานชัดเจน ว่าตราบใดที่ยังมีสัญญากับลิเวอร์พูลเขาจะไม่เจรจาพูดคุยกับทีมไหนทั้งนั้น เรื่องดังกล่าวถูกเปิดเผยโดยโรเจอร์วิทมัน เอเย่นต์ส่วนตัวของฟิมิโนว่านักเตะในความดูแลของผม ต้องการแสดงให้ลิเวอร์พูลได้เห็นฝีเท้าในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ก่อนจะแยกย้ายและบอกลากัน เอาจริงๆบ๊อบบี้ยังไม่รู้ว่าอนาคตว่าจะยังไงต่อ เขาบอกกับผมว่ายังไม่อยากเปิดฉากพูดคุยกับทีมไหน เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้เห็นนักเตะฟรีเอเจนต์ยืนยันว่าเขาจะยังไม่คุยกับทีมอื่น ยิ่งเรื่องเงินค่าเหนื่อยหรือแรงดึงดูดจากทีมใหม่นี่ยิ่งไม่มีในความคิดฟิมิโน่ก็ตามนั้นเลยครับ ขนาดเอเย่นต์ส่วนตัวยังถึงกับบอกว่าตั้งแต่เกิดมา เขายังไม่เคยเห็นนักเตะฟรีเอเจนต์คนไหนทำแบบนี้มาก่อน ในฐานะเด็กหงส์ที่รักบ๊อบบี้อยู่แล้ว เจองี้เข้าไปนี่ยิ่งรักขึ้นไปอีก โอเค นักเตะอย่างฟิมิโน่อาจไม่ยิงประตูถล่มทลายติดทำเนียบท็อป 10 สโมสร แต่ถ้าเรื่องทำทุกอย่างเพื่อทีม ไร้ซึ่งความเห็นแก่ตัว กระทั่งแคร์ความรู้สึกแฟนบอลจนวันสุดท้าย ให้ตายยังไงบ๊อบบี้ก็ยืนหนึ่งเสมอมาและตลอดไปครับ ที่สุดแล้ววันแรกที่ก้าวเท้าสู่สโมสรแห่งนี้ นายอาจเป็นนักเตะธรรมดาคนหนึ่งทว่า 8 ปีหลังการผจญภัย ทุกคนที่ลิเวอร์พูลพูดได้อย่างเต็มภาคภูมิ ว่านายกำลังจะเดินออกไปในฐานะตำนานสโมสร ตำนานที่เข้าไปยืนในหัวใจเด็กหงส์โรเบโต ฟิร์มิโน